สวัสดีสวัสดีทุกคนเนาะวันนี้พบกับน้องอูพบกับซอนน้องอูลองซานวันนี้อูกับแม่กำลังที่ไปตลาดเนาะทุกคน
สวัสดี
แล้วก็ อู้อันนั้นทุกคนช่วงนี้ค่าเงินบาทมันค่าเงินบาทมันแข็งค่าเนาะแต่ว่าค่าเงินกีบหันอ่อนค่าแล้วทีนี้อู้จำเป็นต้องใช้เงินเนาะเพราะอู้บ่มีเงินแล้ว <laughs> แล้วอู้มีเงินใบพันบาทหนึ่งใบเนาะที่อู้เก็บมาโดนละ
บ่มีเงินใช้จ่าย
เอออู้มีเงิน หนึ่งพัน บาทหนึ่งใบเนาะแล้วอู้สิไปแลกอยู่ห้างอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ในตัวเมืองลองซานเบิ่งเนาะว่าค่าเงินของค่าเงินมื้อนี้สิได้เท่าใดเนาะหนึ่งบาทจะถึกจักกีบของเงินลาวเนาะในค่าเงินของมื้อนี้มื้อนี้เป็นวันที่สิบเก้าอ่ะแม่
มื้อนี้บ่ แม่นวันที่สิบเก้า
สิบเก้ากรกฎาคมหรือว่าสิบเก้ากรกฎาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะทุกคนเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าค่าเงินอ่า ช่วงนี้ค่าเงินบาทแข็งค่าเนาะแล้วค่าเงินกีบอ่อนค่า อ่าแล้วเฮาก็สิมาน้องอู้สิไปแลกเงินมาแล้วแล้วก็สิบอกสิเอาให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่า หนึ่งพัน บาทได้เป็นเงินกีบลาวเท่าใดในปัจจุบันนี้เนาะแล้วก็อาสิมาอธิบายอีกว่าเออสาเหตุที่เงินกีบลาวอ่อนค่าแม่นมาจากอีหยังอีหยังหลายปัจจัยมามาจากปัจจัยใดๆเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ตลาดเลยเนาะว่าสิไปแลกเงินเป็นอะไรเนาะอาจจะไปแลกอยู่ภายอาจจะบ่ได้ถ่ายตอนไปแลกอยู่ในห้างเนาะอาจจะถ่ายตอนที่เข้าไปในห้างเพราะว่าอ่าเพิ่นอาจจะบ่อนุญาตให้เราถ่ายถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นอ่าความส่วนตัวของห้างเพิ่นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับเงินเงินคำๆแด่สินะอ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ตลาดเลยนะ น่าจะปิดห้างแล้วบ่วะ
ยัง ยังบ่ จอดบ่ ยังบ่ทันปิด
<laughs> นี่ทุกคนเฮาฮอดห้างอัตราแลกเปลี่ยนแล้วเนาะจะเป็นห้างนี้ทุกคนเป็นห้างนี้ อ่าจะเป็นห้างของคนชนเผ่ามงเนาะทุกคน เดี๋ยวอูซี่เอาเงิน หนึ่งพันบาทเนาะใส่แล้ววะ นี่เนาะทุกคนหนึ่งพันบาทเข้าไปแลกเบิ่งว่าสิได้เท่าใดเดี๋ยวไปก่อนจับ <laughs> นี่เนาะทุกคนหลังจากที่อูไปแลกเงินบาทมาเมื่อวานนี้เนาะซึ่งเมื่อวานนี้เงินบาทกับเงินดอลลาร์อัดอยู่ที่ห้าอัตราแลกเปลี่ยนมันลดลงเนาะทุกคนเพราะว่าอ่าปกติปกติบ่แม่นอีกสอง สอง สามมื้อก่อนที่อูเห็นน่ะอัตราแลกเปลี่ยนนะมันอัตราแลกเปลี่ยนอันนี้เอาเว้าฮอตเว้าเรทนอกเลยทุกคนก็คือจะได้อยู่หนึ่งบาทเท่ากับสามร้อยเจ็ดสิบกีบเนาะทุกคนแต่ว่าเมื่อวานนี้อูไปแล้วราคามันลดลงเนาะคืออยู่ที่หนึ่งบาทเท่ากับสามสามศูนย์เนาะทุกคนนี่นี่อูไปแลกมาได้ สามแสนหนึ่งพัน บาทได้เงินอยู่ สามแสน กับ สามสิบพัน กีบเนาะทุกคน หนึ่งพัน บาทได้เงินอยู่ สามแสนสามสิบพัน กีบอันนี้เป็นเงินไปห้าสิบของใบห้าหมื่นของอ่าของลาวเนาะทุกคน <laughs> แล้วก็ช่วงนี้ทุกคนอาจจะเห็นเนาะว่าเออค่าเงินกีบมันอ่อนค่าลงหลายแต่ค่าเงินบาทมันแข็งค่าเนาะฉะนั้นอูกะซีอูก็ไปหาข้อมูลมาเนาะว่าเออย้อนสาเหตุอย่างที่แบบเฮ็ดให้มันอ่อนค่าจังซี่เนาะอูก็ได้จดไว้ในมือถือเนาะเดี๋ยวสิอ่านจากนี่เอานะเพราะว่าเขียนสคริปต์เอาถ้าแบบให้เว้าตามนั้นก็คือสิแบบสิเว้าแบบกลับไปกลับมาเนาะก็คือหนึ่งก็คือแบบการขาดดุลทางการค้าประเทศเฮาขาดดุลทางการค้าอย่างต่อเนื่องหั้นนะเนื่องจากว่าประเทศเฮาเป็นประเทศที่ยังบ่ทันเข้มแข็งแล้วก็จึงได้จำเป็นต้องนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศแล้วก็ส่งผลให้มีความต้องการอยากได้เงินตราต่างประเทศให้หลายขึ้นซึ่งยกตัวอย่างเนาะคือลาวเฮานะบ่ว่าจะเครื่องอุปโภคหรือเครื่องบริโภคส่วนหลายจะมานำเข้าจากประเทศไทยเนาะเมื่อนำเข้าจากประเทศไทยแน่นอนเนาะอัตราการหรือว่าความต้องการในการอ่าต้องการเงินบาทเนาะก็มีหลายขึ้นเนาะมีจำนวนหลายขึ้นเพื่อไปชำระสะสางซื้อสินค้านะแล้วก็เมื่อมีความต้องการสูงขึ้นก็จะเฮ็ดให้อ่าก็จะเฮ็ดให้อ่าเงินที่เราต้องการหั้นน่ะมันแข็งค่าขึ้นเนาะทุกคนแล้วก็อืมบวกกับประเทศเราเป็นประเทศที่มีการนำเข้าหลายกว่าส่งออกนะทุกคนอ่าแน่นอนเนาะเพราะว่าเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องอีหยังต่างๆส่วนหลายเราจะมักนำเข้าเนาะเพราะว่าเราบ่สามารถผลิตกุมตัวเองได้สินะเฮ็ดให้บ่สามารถถอนเงินตราเป็นคลังสำรองได้เท่าที่ควรเนาะทุกคนเมื่อเราเอาเงินออกนอกประเทศหลายเนาะเงินอ่านเงินคลังที่แบบเป็นเงินสำรองเงินตราต่างประเทศสำรองในประเทศเรานะมันก็จะเฮ็ดให้ลดน้อยถอยลงเนาะทุกคนเฮ็ดให้อำนาจการต่อรองอ่าของเงินกีบหั้นนะต่อกับเงินตราต่างประเทศนะต่ำเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้เนาะเพราะว่าจากการสังเกตเนาะบ่ว่าจะเนื่องจากว่าคนลาวหั้นน่ะจะแบบว่าอ่า นำเข้าสินค้าทางอุปโภคบริโภคอีหยังว่าจะแม่นนำเข้าจากไทยเพราะว่าสินค้าที่เราใช้ทุกมื้อนี้ก็บ่ว่าอันเดิมมันก็สิเป็นของไทยหมดหั้นนะเนื่องจากมันเป็นแบบนั้นอัตราเนี่ยเวลาเราไปซื้อเวลาเราไปนำเข้าสิ่งของอันเดิมมันแน่นอนอยู่แล้วเนาะทุกคนมันต้องแบบว่าต้องการเงินตราต่างประเทศหรือว่าเป็นเงินบาทนั้นหลายขึ้นเฮ็ดให้เมื่อความต้องการของเงินบาทหลายขึ้นเงินบาทมันก็จะแข็งค่าเฮ็ดให้เงินกีบมันก็มันก็อ่อนค่าหลายเนาะทุกคนเนาะทุกคนลาวเฮาอ่าประเทศลาวเฮานี่มีหลายสกุลเงินใช้จ่ายในสังคมลาวเนาะทุกคนถึงว่าประเทศลาวนี่นะปฏิเสธบ่ได้เนาะเออถึงว่าประเทศลาวเฮานี่จะมีเงินกีบเป็นของตัวเองก็จริงแต่ปฏิเสธบ่ได้เลยว่าระบบเศรษฐกิจของบ้านเฮานั้นมีหลายสกุลเงินในการใช้จ่ายในสังคมโดยเฉพาะดอลลาร์เงินดอลลาร์เนาะเงินบาทและน้องให้น้องไม้มาแรงนี่ก็คือน้องไม้มาแฮงนี่ก็คือเดี๋ยวนี้ฮะจะมีการใช้จ่ายเป็นเงินหยวนเนาะทุกคนเป็นเงินหยวนอีกเนาะส่งผลให้ความต้องการการถือเงินกีบนะทุกคนมันน้อยลงเฮ็ดให้คนต้องการถือเงินตราหลายขึ้นและสิ่งสำคัญในการใช้จ่ายหลายสกุลเงินในสังคมเฮ็ดให้ธนาคารบ่สามารถควบคุมปริมาณเงินในเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพนะทุกคนแล้วก็เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเงินอยู่จุดใดแด่ประมาณนี้เนาะทุกคนอ่าทุกมื้อนี้คือที่ได้เว้าไปอะเนาะปฏิเสธบ่ได้ว่าแต่ก่อนนั้นจะใช้จ่ายแต่เงินบาทเงินดอลลาร์เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คืออ่าน้องอูเห็นอยู่ตามเขตเขตเศรษฐกิจสามเหลี่ยมทองคำเนาะหรือว่าหมู่ที่แบบไปเฮ็ดเวียกอยู่หันเขาเจ้าแบบได้ลงมาเด้อนะส่วนหลายเขาเจ้าอยู่หันเขาเจ้าจะใช้เงินหยวนเลยทุกคนจะแบบจะใช้เงินหยวนอย่างเดียวเลยจะบ่ได้ถือเงินกีบเลยทุกคนอยู่เขตเศรษฐกิจสามเหลี่ยมทองคำที่อยู่แขวงบ่อแก้วมานะอ่ะเขาเจ้าจะใช้เงินหยวนอย่างเดียวเลยก็คือเงินเงินอื่นก็ใช้อยู่แต่ว่าแบบส่วนหลายจะใช้น้อยนะแต่ว่าที่หลักๆเอาเป็นเงินหลักเลยก็คือจะใช้เป็นเงินหยวนเนาะทุกคนนี่เนาะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะที่อู้มาเว้าให้ทุกคนฟังว่าเออเงินกีบลาวมันอ่อนค่าลงก็ย้อนจากปัจจัยประมาณนี้เนาะถึงว่าข้อมูลนี้อู้ก็เอามาจากสิ่งที่ตัวเองอ่าเจอมาแล้วก็สิ่งที่ได้เรียนมาน้อยนึงเนาะทุกคนก็หวังว่าอ่ามันจะเป็นประโยชน์แก่คนที่คน เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศที่อ่าบ่ฮู้ค่าเงินค่าเงินแบบว่าค่าเงินบาทมาเป็นเงินกีบแล้วมาเป็นได้เท่าใดเรทมันเท่าใดอีหยังประมาณนี้เนาะซึ่งคลิปนี้ก็ถ้าข้อมูลอีหยังบ่หนักแน่นประมาณใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย